สวัสดีครับพบกับเครื่องผสมอาหารTMR by เป็นหัวใสใจดีครับวันนี้เราจะพูดเรื่องถึงความแตกต่างนะครับของเครื่องผสมอาหารTMR รุ่น 1Q PTO และรุ่น 1Q 3 ระบบนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมอันดับแรกครับก็แตกต่างกันที่ราคาเลยครับรุ่น 1Q PTO ราคาอยู่ที่ 38,000 บาทนะครับส่วนรุ่น 1Q 3 ระบบอยู่ที่ 43,000 บาทนะครับผมความแตกต่างก็อยู่ที่ ต้นกำลังในการใช้นะครับ 1Q PTO ครับก็สามารถใช้กับรถไถแทรกเตอร์ 18 แรงขึ้นไปได้อย่างเดียวนะครับตัวนี้ก็ราคาที่ 38,000 บาทนะครับก็สามารถเอารถไถแทรกเตอร์ครับที่มียอย PTO ครับมาเสียบต่อกับเครื่องแล้วก็ใช้งานได้เลยครับส่วนรุ่นของ 1Q 3 ระบบนะครับก็สามารถต่อต้นกำลังได้ 3 แบบนะครับ 1 ก็คือต่อกับรถไถแทรกเตอร์ 18 แรงขึ้นไปนะครับ 2 ก็ต่อกับหัวรถไถเดินตามนะครับ 11 แรงขึ้นไปนะครับ3 ต่อกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ 7.5 แรง 3 สายนะครับหรือไฟฟ้าโรงงานนะครับก็สามารถทำงานได้3ระบบเลยนะครับผม ส่วนราคาที่แตกต่างกัน 5,000 บาทนะครับ ก็เนื่องมาด้วย1Q 3 ระบบนะครับก็จะมีแท่นเครื่องนะครับชุดดันสายพานแล้วก็มู่เล่ขนาด 18 นิ้ว 2 ร่องนะครับตัวนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็ทำให้ราคามันแพงกว่า 5,000 บาทนะครับผมส่วนเรื่องสเปคการทำงานนะครับระยะเวลาผสมนะครับเท่ากันหมดเลยครับผมมันอยู่ที่การต่อต้นกำลังอย่างเดียวครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับแล้วลูกค้าถามว่าสามารถใช้เป็นระบบเดียวได้ไหมเช่นอยากได้รถไถ หัวรถไถเดินตามอย่างเดียวได้ไหมครับมันได้ครับแต่ก็ราคานี้ครับผมเพราะว่ามันแค่เป็นการตั้งเครื่องนะครับว่าสามารถเครื่องนี้ตั้งได้ส่วนรถไถแทรกเตอร์ก็คือเอามาเสียบได้เหมือนกันหมดเลยครับก็ราคาที่แพงมาก็จะประมาณนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องการสเปคการทำงานกันบ้างนะครับ ก็เครื่องตัวนี้ครับสามารถใส่ฟางได้อยู่ที่มา1ก้อนครึ่งถึง2ก้อนนะครับทำน้ำหนักได้อยู่ที่มา100ถึง150กิโลนะครับผมระยะเวลาผสมนะครับอยู่ที่15ถึง30นาทีต่อการผสม1ครั้งนะครับ ผสม1ครั้งนะครับจะเลี้ยงวัวได้อยู่ที่5ถึง8ตัวนะครับผมก็สเปคคร่าวๆในการทำงานนะครับเครื่องผสมอาหาร TMR รุ่น 1Q นะครับตัวนี้ครับก็เหมาะกับฟาร์มวัวครับที่มีวัวอยู่ที่5ถึง20ตัวนะครับผมเรามาดูการนะครับติดตั้งนะครับ รุ่น 1Q PTO ครับอันนี้ก็ง่ายๆครับก็คือเอาเพลา PTO ที่มีกับรถไถแทรกเตอร์ครับมาเสียบกับตัวเครื่องครับแล้วก็เอารถไถมาเสียบนะครับก็สามารถปั่นทำงานได้เลยนะครับก็ใส่ฟางใส่น้ำใส่หญ้าใส่อาหารข้น ตามสูตรที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับมาดูกันช้าๆครับอันนี้คือเป็นเพลาที่PTO ที่ติดกับรถไถครับเสียบเข้าเครื่องโดยตรงเลยนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับรุ่น 1Q PTO เนี่ยมันจะไม่มีมู่เล่และแท่งเครื่องครับจะมีเท่านี้เลยครับจะมีแค่เพลา PTO ยื่นออกมาเสียบกับ ตัวยอยปั่นนะครับเท่านี้เลยครับราคา 38,000 บาทนะครับผม ก็จะถูกกว่ารุ่น 1Q 3 ระบบนะครับ 5,000 บาทเพราะมันไม่อยู่อุปกรณ์เพิ่มเติมใดๆเลยครับ รถไถแทรกเตอร์ครับที่จะใช้ครับก็คือ 18 แรงขึ้นไปนะครับผมส่วนรอบของเกียร์ PTO ครับเราจะใช้เกียร์ที่ 540 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเกียร์1นะครับคือต่ำทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อจะให้เครื่องหมุนในรอบช้าครับเร่งก็ไม่เกิน 1,500 รอบครับ นะครับดูการผลงานครับก็ผสมครับ ค่ากำลังที่ดีที่สุดนะครับของ ต้นกำลังก็คือเป็นรถไถแทรกเตอร์เนี่ยครับผมเพราะว่ามันมีแรงบิดที่สูงนะครับ แล้วเครื่องก็ทำงานนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็เปิดให้วัวกินได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องของรุ่น 1Q3 ระบบนะครับว่าที่ใช้หัวรถไถเดินตามมันจะเป็นยังไงนะครับไปครับไปดูกัน รุ่น 1Q3 ระบบนะครับตัวนี้ครับก็จะมาถึงครับก็ต้องมีการประกอบนะครับผมแท่นเครื่องนะครับชุดดันสายพานครับแล้วก็ใส่หัวรถไถเดินตาม11แรงเข้าไปครับ ก็จะมีการตั้งครับสายพานนะครับ ให้มันมีการหย่อนได้นะครับ ก็ผสมครับการทำงานหลักการเหมือนกันครับใส่ฟางใส่น้ำใส่หญ้าครับใส่อาหารข้นครับ ก็ผสมกันไปครับตัวนี้ เมื่อใส่ทุกอย่างพร้อมกันแล้วนะครับผมก็รอมาเข้ากันครับรายละเอียดความที่ต้องการก็สามารถเปิดให้วัว กินได้แล้วนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารุ่น 1Q 3ระบบครับมันแตกต่างจากรุ่น PTO ยังไงนะครับ นี่เลยครับผมเป็นชุดแท่นเคลื่อนและชุดดันสายพานครับแท่นเคลื่อนก็มีไว้สำหรับวางเครื่องยนต์นะครับหัวรถไถเดินตามหรือมอเตอร์ไฟฟ้าได้เลยนะครับแล้วก็ชุดดันสายพานเนี่ยไว้สำหรับตอนที่เครื่องยนต์ดับหรือมีปัญหาเรื่องมีสิ่งแปลกปลอมต่างๆครับที่ตกลงไปในถังผสมเกิดเสียงดังครับหรือว่าเราจะหยุดการทำงานของเครื่องครับก็ปลดเกียร์ลงครับ แล้วก็ถ้าดับแล้วก็ปลดเกียร์ลงสตาร์ทเครื่องใหม่ครับแล้วก็ค่อยดันสายพาน ให้มันตึงเพื่อทำงานต่อได้นะครับอันนี้ก็เป็นการ ง่ายต่อการทำงานนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผมที่มันแตกต่างกับ รุ่น PTO นะครับ ก็คือมู่เล่ข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นขนาด 18 นิ้ว 2 ร่องนะครับรูนิ้วครึ่งนะครับสังเกตนะครับตัวนี้จะมีปลายของมันครับจะมีสามารถใส่กับเพลา PO กับรถไถแทรกเตอร์ได้เลยมันถึงเป็นสารระบบนะครับถึง ใส่กับรถไถแทรกเตอร์ก็ได้ใช้เครื่องรถไถเดินตามก็ได้หรือมอเตอร์ไฟฟ้าก็ได้ครับอันนี้ครับ มันถึงเป็นรุ่นสารระบบนะครับผมหลักการแค่นี้เลยครับผม นะครับทั้งหมดนะครับก็เป็นความแตกต่างนะครับของ รุ่น 1Q PTO และรุ่น 1Q 3 ระบบนะครับ ที่มันราคาแตกต่างกันและการใช้ต้นกำลังที่ต่างกันครับ ก็จบแล้วนะครับผมกับความแตกต่างของเครื่องผสมอาหาร 1Q PTO และ 1Q 3 ระบบนะครับหากใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0896157807 ได้เลยครับส่วนนี้คนต้องกราบลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับกราบว่าสวัสดีครับ